ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการถัดไปคือจะเป็นการแชร์ประสบการณ์จากอินเดียของปีนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการตอบคำถามที่ค้างจากเดือนที่แล้ว ไม่ได้ลืมนะคะเจ้าของคำถาม วันนี้ก็มาฟังด้วยนะคะคำตอบ ก็จะเป็นคุณดิมช่วยตอบให้นะคะวันนี้ ก็ขอเริ่มจากท่านแรกเลยนะคะ คือ คุณเกิดสิรินะคะ พี่เล็กของเรา จะมาแชร์ประสบการณ์จากการไปปฏิบัติธรรมที่อินเดีย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะแล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกๆท่านนะคะ เอ่อชื่อเล็กเกิดสิรินะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ได้ไปอินเดีย เอ่อไปอินเดียนี่คือไปมาสองครั้งแล้วนะคะครั้งแรกเนี้ยคือได้จะไปเมื่อปีหกหนึ่ง แล้วมาปีนี้เป็นครั้งที่สอง ถ้าเกิดพูดถึงความแตกต่างระหว่างครั้งแรกกับครั้งที่สองอะค่ะ ครั้งแรกนี่คือ พอไปถึงเนี่ยธรรมะที่พระอาจารย์ให้มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเนี่ย ฟังแล้วมันเบาสบายประกอบกับสถานที่ด้วยเนี่ยมันได้เห็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ บางวันที่ท่านเทศน์นะคะ น้ำตาไหลโดยไม่ไม่รู้ตัวเลยมันอาจจะซาบซึ้ง เราได้มาเจอพ่ออย่างเงี้ยค่ะเหมือนท่านเป็นพ่อทางธรรมเรา เป็นได้ใกล้ชิดองค์สมเด็จมหาสัมพุทธเจ้ามากๆอย่างเงี้ยค่ะธรรมะที่ท่านเทศน์มาตอนนั้นน่ะคือมันเข้ามาในจิตแล้วมันเบาสบาย เวทนาที่มันเกิดก็สามารถสู้เวทนาได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปกติต้องบอกก่อนว่า เอ่อเล็กไม่ใช่เป็นคนที่ประเภทแบบปฏิบัติ ภาวนาแบบนั่งนานๆเป็นครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยค่ะส่วนมากจะแค่พยายามรักษาใจ แล้วก็ รู้ให้เท่าทันอารมณ์ที่มันมากระทบจิตรู้ให้เร็วละให้เร็วสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิเนี่ย เป็นระยะสั้นๆอาจจะประมาณห้านาทีสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบนาทีอย่างเงี้ยค่ะไม่ถึงชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวทนาที่มันเกิดตอนครั้งแรกที่ไปเนี่ยปีหกหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะสู้เวทนาได้ แต่ ปีนี้ครั้งที่สองที่ไปที่ อินเดียนะคะมันจะแตกต่างจากครั้งแรกมากเพราะว่าปักธงไว้ตั้งแต่สมัครที่มะนาวประกาศสมัครเลยว่า ขอสมัครไปอินเดียครั้งนี้เพราะว่าตั้งใจ อยากไปส่งบุญให้แม่อยากได้บุญจากการภาวนาค่ะให้แม่เพราะว่าแม่เขาเสียชีวิตก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามมีนาเนี่ยจะครบรอบหนึ่งปีพอดี ความเนี้ยเราด้วยความที่เราไปด้วยความที่เราอยากส่งบุญให้แม่เอาบุญให้แม่เยอะๆเนี่ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าความอยากอย่างเงี้ยมันจะปิดกั้นสภาวธรรมเราได้มากขนาดนี้ พอวันแรกที่ไปถึงที่พุทธที่พุทธคยา จะบอกเลยว่าตั้งแต่วันแรกวันที่ยี่สิบเจ็ดตอนเย็นเลยจนถึงวันที่สาม ที่ไป เจ็ดวันธรรมะพระอาจารย์ ที่ท่านให้มาเนี่ย ไม่เข้าจิตเลย เหมือนเหมือนมีอะไรมากั้น ฟังธรรมไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็เหมือนบางบางวันฟังแล้วออกหูซ้ายทะลุหูขวา ก็ยังแปลกใจตัวเองว่าเอ๊ะทำไมมันต่างกับปีหกหนึ่งมากจังเลย เหมือนหกหนึ่งทำไมเราฟังแล้วเราเบา แต่ทำไมรอบนี้เรามาแล้วมันทำไมมันหนักจัง แล้วเวทนาก็สู้ไม่ได้ ครั้งแรกไปเวทนาสู้ได้ แต่ครั้งนี้เวทนาสู้ไม่ได้เลยแบบ โอ้มันหนักแบบ มันเหมือนแบบ มันไม่ไหวอะค่ะ มันมันไม่มีแรง ไม่มีแรงจะสู้จริง ครั้งแรกปีหกหนึ่งไปไม่ง่วง แต่ปีหกเจ็ดไปแล้วง่วง พระอาจารย์เทศบอกว่าให้สู้นะ ให้ดูตัวง่วงดูดู แล้วก็พุทโธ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  พยายามพุทโธทีๆ ก็ยังง่วงอยู่ ขยับแข้งขยับขายังไงก็สู้ไม่ได้ ก็ยังคิดอยู่ในใจตัวเองแต่ไม่ได้บอกใครนะคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันต่างจากรอบแรกจัง ต่างจากปีหกหนึ่งจังเลยรอบแรกจังเลย แต่พอมาวันสุดท้ายวันที่จะกลับคือวันที่วันที่สามกุมภาพันธ์มันจะกลับ วันนั้นเป็นวันก่อนจะกลับคือเป็นครั้งสุดท้ายที่ท่านท่านพาไป วันนั้นท่านก็เทศถึงเรื่องของให้เรา มีความเพียรนะคะ แล้วก็ให้แบบ พยายามเพียรไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่คือเท่านั้น ผลสภาวธรรมที่เกิดขึ้นจะยังไงก็ช่างขอให้ให้ได้ปฏิบัติขอได้ปฏิบัติได้ไม่ได้ก็ช่างมันท่านก็พูดอย่างนี้เรื่อยๆจนมามีประโยคนึง พระอาจารย์บอกว่าความอยากมันเกิดจากความหลงโอ้โห ความอยากมันเกิดจากความหลงแค่นี้เองค่ะ คำนี้มันมากระแทกจิต พอมันได้ยินปั๊บ มันเหมือนแบบ ที่มันหนักๆอะค่ะ เบา แบบ ร่างกายเบาใจเบา มันต่างจากไอ้ ห้าหกวันก่อนเลยก็เลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบก็พยายามดูไปเฮ้ยทำไมมันทำไมมันเบาอย่างนี้ แล้วก็ใจก็สบายเสียงธรรมะพระอาจารย์ก็เบาๆเหมือนรู้สึกมันแบบแบบมันมันอิ่มอะใจมันอิ่มตอนนั้นนะคะพอพอหลังจากนั้นมาก็เตรียมตัวที่จะกลับมาที่พักเพื่อจะกลับมาอินเดียก็มีคำถาม เริ่มมีคำถามกับตัวเองเรานั่งตอนเดินมาแล้วเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ จากที่หนักๆมาตั้งหลายวัน หกเจ็ด วันทำไม ทำไมมันเบาอย่างนี้ ก็มีคำถามที่จะถามพระอาจารย์เพราะว่า สภาวธรรมแบบนี้เราไม่เคยเป็นมาก่อน มันบอกไม่ถูกค่ะคือแบบตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก็มีคำถามว่ากลับมาเนี่ยจะต้องไปถามพระอาจารย์ให้เลยว่ามันเกิดอะไรทำไมที่ท่านเทศแค่ว่าความอยากค่ะมันเกิดจากความหลง แล้วพอได้ยินแค่นี้ค่ะทำไมจิตมันเบากายมันเบาใจเบามาก ก็เลยคิดอยู่ในใจว่าอย่างน้อยๆก็อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ยก็ ก็ไม่ไม่ไม่เสียเที่ยวในครั้งนี้ พอกลับมาแล้วก็ตั้งใจว่า จะปฏิบัติอีกสักสองสามวันเราก็จะขึ้นไปถามพระอาจารย์ว่าที่เราเป็นอยู่วันนั้นนะคะมันเกิดอะไรขึ้นพอดีกลับมาก็ไม่สบาย ก็เลยไม่มีโอกาสได้ขึ้นไป หาพระอาจารย์พอดีมีโอกาสได้ขึ้นไปหาท่านในทีก่อนวันมาฆบูชา ก็เลยได้ไปกราบเรียน ถามท่านนะคะท่านก็เลยบอกว่าความอยากอะความอยากที่เกิดจากความหลงนะคะมันเป็น ตัวตัณหาเป็นกิเลสมันให้เกิดอุปาทานเพราะถ้าเกิดเราอยากเมื่อไหร่เนี่ยเราจะหลงเมื่อนั้น เล็กก็ไม่คิดว่าไอ้ความอยากที่ อยากจะส่งบุญให้แม่ มันจะทำให้มันปิดกั้นสภาวะธรรมตัวเองได้ได้เยอะมากขนาดนี้ รับอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราก็ไม่ได้อยากอย่างอื่นไม่ได้อยากแบบสำเร็จหรือไม่ได้อยากอะไรค่ะแค่ก็แค่ปฏิบัติไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอหลังจากที่ฟังวันที่สามแล้วค่ะ จิตมันเปลี่ยนทุกข์มันน้อยลง คือเราพยายามแบบ มีสติรักษาจิตมากขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าอืมมันมันก็แค่นั้นเนาะร่างกายเราเนี่ยค่ะ มันก็ไม่มีเหมือนแบบว่าเออมันก็ไม่มีอะไรอะร่างกายก็ไม่ใช่ของเราเนี่ยพอได้กลับกลับมาก็ได้อ่านหนังสือ เอ่อปฏิบัติต่อเนื่องคืออ่านหนังสือด้วยเนี่ยค่ะก็ได้อ่านหนังสือของหลวงตามหาบัวเกี่ยวกับเรื่องของการดูกายเป็นผ่าศพออกมาค่ะเหมือนร่างกายประกอบด้วยร่างเออมันก็ยิ่งปลงดูแล้วก็เออยิ่งเออดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วอะไรมันเป็นเราอย่างเงี้ย แล้วสภาวะธรรมที่มันเกิดที่อินเดียมันก็เหมือนมีแต่ความว่างเปล่าบางทีพอมันจิตมัน ดับพึบไปเลยเนี่ยมันก็ไม่มีขาจากที่หนักๆมันก็เบาเออมันก็อันนี้อันนี้เหรอที่ที่ท่านพยาบาลบอกว่า อะไรก็ไม่ใช่ของเราเลยมันไม่ร่างกายก็ไม่ใช่ของเราเราถึงได้เข้าใจพอพอสภาวะธรรมมันเกิดอย่างนี้เราถึงเข้าใจว่าอ๋อที่พ่อแม่ครูอาจารย์สอนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะก็ยังคุยกับดีมอยู่เลยค่ะว่า ก็เล่าให้น้องดีมฟังว่าเออดีมพี่เป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยยังคุยกับดีมเออดีมพี่ว่าถ้าเกิดเราอะปฏิบัติต่อเนื่องเนาะพี่ว่าทุกคนน่าจะสำเร็จเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีมบอกว่าใช่เพราะเหมือนเราอ่านหนังสือเนี่ยอ่านทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเรายังเรายังอ่านออกเขียนได้เนี่ยเอ๊ะธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ ศึกษามาแล้วแค่เราทำตามเดินตามท่านไม่มีข้อสงสัยอะไรเลยค่ะเพียรมากๆเพียรมากๆก็น่าจะสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่กลับมาจากอินเดียเนี่ย แล้วก็มาจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังพยายาม ฟังธรรมบ่อยขึ้น เพราะว่าคิดว่าการฟังธรรมเนี่ย บางที่คนที่เขาบอกว่าคนที่สำเร็จจากการฟังธรรมก็มี ก็พยายามใช้ธรรมนะคะ รักษาจิตตัวเองไปเรื่อยๆ จากที่เคย มีอารมณ์ที่เข้ามากระทบจิต ปกติจิตเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีเรื่องมากระทบทุกวันอยู่แล้วค่ะ มันเหมือนจิ๊ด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 คิดไปเรื่อย แต่แค่เราแค่รู้ตามว่าเราคิดอยู่อย่างเงี้ย รู้ให้เร็วละให้เร็ว แต่เราจะไปห้ามจิตมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนประมาณว่าแบบ มันก็มีสติมากขึ้น คุมสติมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกกับตัวเองว่าจะเราจะใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ย ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต พยายามให้มีสติให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย ทุกอย่างมันก็คืนสู่ธรรมชาติไปดินน้ำลมไฟมันก็ไม่มีอะไร สิ่งที่จะติดตัวเราไปได้ก็คือบุญกับบาปเท่านั้นเอง ค่ะ ก็แค่อยากจะแชร์สภาวธรรมให้ทราบเฉยๆว่าการไปอินเดียนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสทุกๆท่านมีโอกาสได้ไปก็อยากให้ไป เพราะว่า มันเหมือนแบบมันมีมันมีพลังอะ มันเหมือนแบบมันมีจุดประกายให้เราแบบเข้มแข็ง จิตเข้มแข็งไปเห็น เราบางทีเราไปเห็นคนที่ไปอินเดียนะคะ ทุกทุกชาตินะคะ ทิเบต ศรีลังกา แม้กระทั่ง จีนแขกอะไรเยอะแยะมากเลยที่คนอยากเข้าไป ใกล้ชิดไปขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ไปสักครั้งหนึ่งก็ ก็ควรจะไปอะค่ะ เพราะว่า เราเหมือนเรามีพ่อทางธรรมอะเหมือนไปกราบพ่ออย่างนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เรามี แรงฮึดมีความเพียรมากขึ้น ค่ะ แล้วก็ส่วนการปฏิบัติเนี่ยเราก็ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าคำสอนของท่านนะคะ คือ สอนแล้วจะเป็นยังไง เรารู้ว่าเรามีหน้าที่เดินตามพระพุทธเจ้าอย่างเดียว เพราะว่าท่านได้สำเร็จมาก่อนแล้วเนี่ยค่ะ เพราะว่าได้เจอกับตัวเองก็ตอนเนี้ยค่ะ สภาวธรรมที่ที่เกิดที่อินเดีย วันที่สามเนี่ย ตัวเองไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วก็ไม่เคยศึกษาธรรมแบบนี้ว่าแค่ประโยคเนี้ยทำให้จิตมันเปลี่ยนได้ขนาดนี้ ก็เพิ่งเพิ่งเคยเจอกับตัวเอง ก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สำหรับพี่เล็กนะคะ ไปแล้วก็ได้ซาบซึ้งกับข้อธรรม มากขึ้นจากเดิมนะคะแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะกลับมาภาคเพียรปฏิบัติธรรมฟังธรรมมากขึ้นนะคะ
สาธุ
ค่ะสาธุ